คุณกำลังหา Emulator เล่นบนคอมลื่นๆอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำ LDPlayer partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือที่รองรับการเล่นเกมมือถือหลากหลายเกมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น SD Gundam G Generation Eternal Gundam UC Engage หรือแม้แต่ Gundam Battle Mobile และนอกจากเกม Gundam ที่เราเล่นกันอยู่แล้ว ก็ยังรองรับเกมมือถืออีกหลายๆเกม อาทิเช่น Super Robot War DD Fate Grand Order Azur Lane Arknights Blue Archive Dragon Trunks Dokkan Battle แล้วก็ Legend Pokemon TCG และก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ทั้งลื่น ทั้งเสถียรและใช้งานง่ายใช้พื้นที่ที่น้อย และก็ยังรองรับการเล่นแบ่งหน้าจอสำหรับสายขยันฟาร์มอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นเกมมือถือบนคอมสุดๆ ถ้าหากใครสนใจสามารถโหลดได้ที่ th.ldplayer.net หรือใต้ลิงก์ description นี้ได้เลยสำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกม SD Gundam G Generation Eternal แบบถูกๆอยู่ก็ขอแนะนำร้าน SARA's SHOP ร้านเติมเกมถูก ที่นอกจากจะราคาถูกสมชื่อแล้ว แอดมินก็คุยง่ายตอบไว และนอกจาก SD Gundam G Generation Eternal แล้วก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วย ใครที่สนใจก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้าน SARA's SHOP รับเติมเกมถูกได้เลย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน SD Gundam G Generation Eternal บนมือถือนะครับ ตอนนี้ก็อีเวนต์กันดั้มแดงก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งโชคดีมากๆที่อีเวนต์นี้นั้นเพียงแค่เราเล่นอีเวนต์ให้จบ เราก็สามารถเอากันดั้มแดงมาได้ใช้ฟรีๆพร้อมกับชูจิอิโต้นะครับ แต่ครั้งนี้ผมจะไม่ได้มาแค่ผ่านในระดับ Expert นะครับ วันนี้ผมจะมาชี้ทางสว่างให้ด้วยสำหรับใครที่อยากผ่านด่านนี้แบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องจัดทีมอะไรให้ยุ่งยาก เพราะว่าเราจะใช้แค่ ตัวละครแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเกิดอยากเล่นแบบง่ายๆ แบบที่ไม่ต้องเปลืองแรงอะไรมากนะครับ ขอให้คุณทำสิ่งนี้นั่นก็คือการให้ทุกคนนั้นพักให้หมดเหลือแค่น้องมาชูกับ GQuuuuuuX ของน้องเขาแต่ว่าเราจะไม่ใส่สล็อตแรกสุดนะครับ เราจะใส่สล็อตกลางเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งในการวางยืนตอนเริ่มเกมด้วย เอาพวกนี้เอาไปด้วย เงื่อนไขในการลง GQuuuuuuX ตัวเดียวกับน้องมาชูนะครับ แน่นอนว่าทุกคนจะต้องปั้นตัว GQuuuuuuX เป็นเลเวล100แล้วก็ปลดจนเต็มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงน้องมาชูเนี่ยก็อาจจะต้องเลเวล 90 ด้วยเพื่อ stat ที่แรงที่สุดในการลงผ่านคนเดียวได้นะครับ แล้วก็ยาน supporter เราสามารถใช้ยาน มูไซที่ได้รับจากการเล่นเนื้อเรื่องกันดั้มภาคแรกมาได้เลยนะครับ ก็นับว่าเป็นหุ่นที่อยู่ในช่วง One Year War พอดี ก็ดีแล้วแหละที่มาให้relate กันได้อะและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะใช้ mod พิเศษ ถ้าใครที่ปลด GQuuuuuX 3 ดาวมาได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องได้ mod นี้มาแล้วนะครับ ซึ่งก็คือ mod Limiter Off สำหรับกันดั้มภาคแรก ก็ใส่ให้ GQuuuuuuX ไปเลย skill เลเวล5ส่วนยานก็เลเวลเท่าไหร่ก็ได้ครับ ผมไม่ได้อัพมาสักพักแล้ว ผมก็ใช้เลเวลตามที่เห็นนี่แหละ แค่เอามาช่วยเพิ่ม stat อีก 18%ไปเริ่มมาเลย ไม่ต้องกลัวครับพลังไม่พอ เราจะใช้วิธีการ speedrun ง่ายๆทำตามที่ผมบอกให้ GQuuuuuuX ยูน ตำแหน่งที่3ของคนในทีมแล้วก็เปิดด่านมานะครับ ให้ เราเดินไปยังตีแซกตัวนี้นะครับตัวนี้ก่อน ก็เดินตามได้เลย กด buff attack ล่วงหน้าไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็กดตี ดูสักหน่อยไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ยังไงแต่ก็เข้าใจแล้วเหมือนกัน <laughs> เริ่มแล้วเหรอแต่ฉันยังมองไม่เห็นศัตรูเลยนะหา ตาย <laughs> หลังจากนั้นครับ ให้เรามาตีแซกตัว นี้นะครับตีไปเลยมันไม่ต้อง buff อะไรเพิ่มเพราะว่ามัน buff attack อยู่แล้ว อะไรกันเนี่ยคีระคีระ เสียงกูน่าตบมากเลยนะ โอ้ยเริ่มแล้วเหรอแต่ยังไม่เห็นศัตรูเลยนะ ออกไปให้พ้นชั้นซะเรียบร้อย แล้วก็อันนี้สุดท้ายนะครับกด skill sway ได้เลยครับก็ทำให้เราหลบการโจมตีได้ 100% แล้วเราก็ไปตี ชูจิได้เลยที่อยู่ใน กันดั้มแดง เหตุผลที่เราต้องกด sway ก็เพราะว่าเราต้องรับการโจมตี2ครั้งจากชูจินะครับดีที่ว่าอีเวนต์นี้มันให้ชูจิเริ่มเดินเป็นคนแรก ถ้าหากเราหลบการโจมตีครั้งแรกได้เนี่ยแล้วรอบต่อไปเรา โดนโจมตีอย่างน้อยเราก็มีโอกาสแก้ตัวรอบหนึ่งซึ่งยังไงตอนนี้ชูจิก็ตายแล้วนะครับ เรียบร้อยผ่านแล้วง่ายไหมครับ อาจจะไม่ได้3ดาวแต่ว่าถ้าเน้นทำรอบน่ะ อันนี้ก็สบายๆ ไหนดูซิมี drop โอ้โหไม่ drop เลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราเน้นถ้าเน้นทำรอบก็ลงอย่างนี้เรื่อยๆก็ได้ก็ตามที่ว่านะครับใช้ แค่ GQuuuuuuX ตัวเดียวผ่าน ด่านระดับ Expert ได้ง่ายๆแลกมากับว่าต้องอัพตามที่ผมบอกนะครับซึ่งวิธีการได้กันดั้มแดงเนี่ยเราจะต้องเล่นด่าน normal ครั้งแรกก่อนเพื่อเอากันดั้มแดงกับชูจิอิโต้มาแบบฟรีๆเลยนะครับแล้วหลังจากนี้นะเราก็ต้องไปเน้นเก็บทำรอบในระดับ Expert แทนเราจะต้องเล่นระดับ Expert ทั้งหมด
一つずつ進めていきましょう。
15 ครั้งนะครับเพื่อที่จะปลดให้ได้กันดั้มแดงระดับ3ดาวมาใช้ซึ่งผมก็เลยไปประมาณหลายรอบอยู่แล้วแหละ
千里の道もい
แล้วก็มายัด กันดั้มแดงสักรอบหนึ่งแต่ว่าผมยังไม่ได้ ลงหลายรอบนะ EN ไม่พอเพราะฉะนั้นอีเวนต์เนี้ยสิ่งที่สำคัญจริงๆเลยนั่นก็คือเราต้องมี EN จำนวนมากหรือบางคนก็อาจจะต้องยัดเพชรเพิ่มก็ได้หรือบางคนอาจจะดองตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่เกมวันแรกๆก็ได้เพื่อมารอลงอีเวนต์นี้ก็บางคนก็สามารถปลดทำ3ดาวได้ง่ายๆอันนี้ก็เป็นเคล็ดเกร็ดเล็กน้อยๆในการที่จะได้กันดั้มแดงแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากแต่อาจจะต้องใส่สุดกับน้องมาชูกับ GQuuuuuuX นิดหน่อยแต่หลายๆคนก็น่าจะต้องปั้นตัวนี้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นของแจกฟรีที่โคตรดีในเกมณตอนนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ปั้นตอนนี้ถ้าหากคุณไม่มีแบบหุ่น meta อย่างพวกเอ็กเซียหรือว่าซาซาบี้ที่มันเดิน3 turn ได้ก็ ปั้นเถอะครับ แล้วอีเวนต์นี้คุณจะสบายจัดทีมให้เหนื่อยด้วยโอเคก็เดี๋ยวถ้าหากมีอะไรน่าสนใจมาอีกก็เดี๋ยวจะมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้ทราบกันอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ